สวัสดีครับ อู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้านำรถเข้ามาเรื่องของ Service Maintenance เบนซ์ B นะครับ B สองร้อย นะครับ เอาเข้ามาตรวจเช็คทั่วไปนะครับ ตรวจสอบเจอแล้วนะครับ ไอตัวเรื่องของ Top Up Coolant นะครับ น้ำหม้อน้ำรั่วนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเกิดจากท่อแป๊บ O-ring ตัวเทอร์โบนะครับ นี่ที่จะเห็นนะครับ ตัวนี้น้ำน้ำไหลนะครับ เราเอาตัวดันน้ำดันแล้วก็พบสาเหตุแล้วนะครับ ตัวแป๊บ O-ring เทอร์โบนะครับ แล้วก็ตรวจสอบกรองอากาศ กรองอากาศเครื่องนะครับกรองอากาศเครื่องดำนะครับ อ่า มาตรวจสอบต่อตัวนี้เป็นกรองแอร์นะครับ กรองแอร์สกปรกนะครับกรองแอร์สกปรกมาก เปิดมาเจอสิ่งสกปรกเยอะแยะนะครับ นี่จะเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กที่อยู่ใต้คอนโซลนะครับ ไฟ auxiliary แบตเตอรี่โชว์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยนะครับ สาขาหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลบางขนุนนะครับ ปักหมุดมาใน Google ได้เลยนะครับ ว่าอู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็ยินดีรับใช้แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณครับ